Cheesecake สนับสนุนโดยกุลิโกะป๊อกกี้
เอามาดูเรื่องเล่ากับสาวซูบี้กันต่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเชิญลิปตามาครับคือคุณแทนและคุณคัตโตะสนุกจริงๆเอามาฟังกันต่อเลยดีกว่า
กิจกรรมอันต่อไปเนี่ยผมว่ามันเป็นเป็นศาสตร์และเป็นศิลป์ของพวกเราทุกคนครับนั่นคือการลอกข้อสอบนะครับ
ก็นี่ไงหนู
ผมขอถามเลยว่าในนี้มีใครไม่เคยลอกข้อสอบหรือเปล่า
เออ
ไม่มีอ่ะ
มันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าพี่ก็เอารอดเอาตัวรอดมาได้
ไม่เรื่องไม่ดีก็เคยครั้งหนึ่งเราก็เล่นบาสอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บเราก็เข้าห้องเรียนสายเข้าห้องเรียนสายปุ๊บก็เข้าไปแล้วตอนที่เขาเริ่มสอบกันแล้วข้อสอบเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองครึ่งนะครับครึ่งแรกมันจะเป็นเรียกว่า multiple choice ครับ
เป็น
อ่าเป็น
เป็นข้อสอบแบบอัตนัยนะครับแบบปรนัย
แล้วก็อันนึงเป็นแบบ essay ก็คือ
essay ก็คือการข้อสอบแบบปรนัยนะครับ
โอเค
ผมแปลให้นะครับ
ก็ด้วยความที่เพื่อนเราที่มันฉลาดมากเด็กฉลาดของห้องเลยอยู่ข้างเราพอดี เราก็ เช็คเช็คคำตอบหน่อยว่าไอ้ที่เรากากาไปเนี่ยถูกหรือเปล่า
อืม
ดูปุ๊บเฮ้ย มันตอบไม่เหมือนเราเลยว่ะด้วยความที่รู้ว่ามันเด็กฉลาดที่สุด
ครับ
เราก็เลยเปลี่ยนคำตอบเราหมดเลย
โดนชี้นำโดนชี้นำ
เขียน essay เราก็เขียนเอง
อ่า
แล้วเราก็มั่นใจมากว่าครั้งนี้ ยังไงต้องได้เพราะว่าเพราะว่าปกติไม่ค่อยได้นั่งใกล้ไอ้นี่เท่าไหร่
เพราะไอ้นี่แบบได้เต็มตลอด top ตลอด
ไอ้นี่คือตัวเก่งเลย แล้วเราก็เดินออกมาอย่างภาคภูมิใจ ส่งอาจารย์เรียบร้อยเดินออกมา ไอ้เพื่อนเดินมาหันมา เฮ้ยมึงได้ข้อสอบชุดไหนวะ เราก็ เฮ้อ วันนี้
มีหลายชุด
เหมือนก็ไฟไฟทุกอย่างก็ dim ลงอ่ะ dim ลงแล้วก็
มีสปอตไลท์อยู่แล้วก็ลงไปนอน
ใช่อย่างเงี้ย ชุดไหนวะ ชุดไหนวะคือนั่งอย่างเงี้ย
มีเพลงไม่มีเพลงประกอบไหม
อยู่แล้ว
ใจจะขาดแล้ว
ก็คือมันคือมันจะเป็นแบบข้อสอบ A B A B เพื่อกันไม่ให้มองกันเพราะเรามองมันจะไกลแต่ถ้าใกล้ๆกันเนี่ยถึงว่าทำไมวันนั้นค่อยเรานั่งใกล้
ผมว่าคนที่ ไอ คิว เยอะสุดในห้องนั้นคืออาจารย์
ครับก็ถือว่า
มีนะ
ถือว่าถือว่าก็คือถูกครึ่งหนึ่ง เอ เอส นี่ถูกเพราะเราเขียน
เขียนเอง
แต่เนี่ยถูกหมดเลย
เพราะ
ก็ว่าเพราะฉะนั้นมันก็ถือว่าเป็นเราทำทำผิดไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เพราะว่าเนี่ย
เป็นคนดีเป็นคนดี
ของเราก็มีของเราก็มี
มีไงลอก
สมัยก่อนจะมีใช้ใช้เนี่ยครับ ใช้แพ็คลิงก์ส่งมา
ใช้เพจ
หนึ่งงอสองคอสอสามกอสี่ขอห้างออะไรอย่างเงี้ย
คือเขามีเวลาไปโทรตอนไหนอ่ะ
เขาทำเสร็จแล้ว
ทำเสร็จแล้วออกไปข้างนอก
เสร็จแล้วก็ออกมานอกห้องปุ๊บแล้วก็โอเปอเรเตอร์ครับ ต้องการฝากข้อความนะครับหนึ่งชอสองชอสามชอสี่ชอ โอเปอเรเตอร์ก็พิมพ์ไปดิ ครบทุกข้อได้ยังครับ ครบเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากครับอ๋อเดี๋ยวนะครับช่วยส่งไปอีกเบอร์ได้ไหมครับ ได้ค่ะก็มีการส่งต่อไป
แต่สมัยเราก็มีนะ มีให้สัญญาณมือแบบกอไก่
มีไหม
ทุกเป็นทุกเป็นทุกเป็นตอนมต้นแบบ
ขอไข่ เอ๊ะเกาหัว
ปวดหัว
คอควาย
แล้วแล้ว
งองู
แล้วถ้าบางคนที่มันมันมันคันจริง
อยู่ดีก็คันจริงก็ไม่รู้
ก็มันต้องมันต้องมีการถามก่อนว่า
หนึ่งใช่ มันต้อง
ไม่เว้ยเวลาเรียกเพื่อนจะแบบจะไอก่อนจะไอจะ
ทุกคนพร้อมใจกันไม่สบาย
แต่ผมผมขอแนะนำนวัตกรรมของผมอีกนะครับ ผมมีหลายวิธี
อะไรคะพี่
อาจารย์ฟังเอาไว้นะครับ ถ้าข้อสอบเป็นกาหมดนะครับ เราจะเขียนข้อสอบเสร็จเรียบร้อย เราจะเอาให้เพื่อนเนี่ยขโมยใบกากขอของงอมาสองใบ โดยที่เราบอกว่าผมยังไม่ได้ครับ
ใช่ใช่ใช่เป็นเป็น
ผมยังไม่ได้ครับ แล้วก็ได้มาสองใบพอได้มาสองใบปุ๊บเสร็จทำไง
ทำเสร็จ
ตอนช่วงต้นเนี่ยช่วงที่แบบแจกข้อสอบเนี่ยจะยังแบบชุลมุนชุลเกกันอยู่ไงช่วงนั้นน่ะเราจะเขียนชื่อของเรา เราจะเอาส่งให้เพื่อนเลยแล้วให้เพื่อนเราเป็นคนกาให้ แล้วพอส่งข้อสอบเนี่ยอาจารย์บอกอ่ะส่งข้อสอบมาด้านหน้าหรือเดินมาเก็บเนี่ยช่วงตอนชุลมุนตอนส่งข้อสอบเนี่ยเราจะทำการส่งกลับมาให้เพื่อนหรือให้ส่งมาด้านหน้า ส่งข้อสอบให้อาจารย์ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ต้องเสี่ยงระหว่างการเดินทาง เพราะเรามีซัพพลายเออร์ที่ทำผลิตตรงได้เลยทันที
โอ้โห
อันนี้อันนี้จริงจังเลยอะ
ของเบลเป็นวิธีลอกแบบว่าเขียนใส่โพยเสร็จแล้วก็คือแบบคนที่เก่งที่สุดก็จะเขียนใส่โพยว่าหนึ่งกสองงแล้วก็แบบใช้เวลาใช้วิธีการโยนกันอะ
เอาโยนโยน
แบบโยนโพยจากหน้าห้องไปหลังห้อง แล้วอาจารย์คืออาจารย์ก็น่าจะรู้อาจารย์ก็แบบเห็นแล้วแหละมีฟุบมีฟุบจนอาจารย์จับเพื่อนได้คนหนึ่ง เพื่อนคนนั้นแก้ไขโดยการกินกินกระดาษแผ่นนั้นเข้าไป
อ่าโอเคโอเคอ่ะไม่มีหลักฐานไงอ่าโอเคโอเค
เลยเหรออมแล้วกลืน
อ๋อเราก็มีเหมือนกันเพื่อนที่ห้องก็โดนโดนจับอย่างเงี้ยเหมือนกัน
แล้วก็กิน
ก็คือคือนึกออกไหมที่เวลาเราเรียนห้องเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็คือเดี๋ยวนี้เขาติดแอร์กันแล้วเดี๋ยวนี้สมัยก่อนของพี่เป็นพัดลมหมุนนึกออกปะพัดลมเนี่ยก็จะทำหน้าที่แบบ ปัดไปทั่วห้องไงไอ้เราก็คว้างไปตรงๆนี่แหละพัดลมมาพอดีปัดเหมือนไซส์ได้อะคือกระดาษมันแผ่นเล็กอะจู่ๆเขาแบบแล้วตกปุ๊บตรงขาอาจารย์เลย อาจารย์ทำไงดีนี่วิธีเดียวกันเลยชึบหยิบขึ้นมา อะไรกินอะไรเข้าไปน่ะ ผมผมชอบกินกระดาษครับ
เล่นอ่ะ
อันนี้จริงๆนะ อาจารย์ก็บอกโอเค ชอบกินกระดาษใช่ไหมอ่ะมีสิบแผ่นกระดาษรายงานกินไปหน่อย
โอ๊ย
ก็ต้องกินอ่ะ
ทำ
จริง
ของไมค์จะเป็นแบบเหมือนแบบคือโรงเรียนอ่ะจะจัดพร้อมกับน้องมมต้นใช่ไหมก็คือห้องเดียวกันก็สลับโต๊ะอย่างเงี้ย
นั่ง
นั่งติดกันแต่สลับโต๊ะ พวกที่รออ่ะรอแบบรอลอกอ่ะก็จะแบบไม่มีอะไรทำใช่ป่ะถ้าถ้าคนที่ไม่นอนอ่ะก็จะไปไปช่วยน้อง ช่วยน้องทำข้อสอบใช่ก็ช่วยน้องทำข้อสอบแล้วก็คือเหมือนรอโพยว่าแบบให้น้องอ่ะ
อ๋อให้น้องส่งมาให้
ส่งมาให้
เป็นสินบนไว้ก่อน
ใช่ติดสินบนว่า
ช่วยนะ
เดี๋ยวช่วยน้องอย่างงี้
ด้วย
ๆอ๋ออันนี้ติดสินบนเจ้าพนักงาน
อ่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะ เราก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสนุกในสมัยวัยเรียนกับพี่คัตโโตะกับพี่แทนไปเยอะแล้วค่ะ
ใช่แล้ว
ส่วนเรื่องอะไรที่แบบเรื่องลอกข้อสอบหรืออะไรอย่างเงี้ย
เรื่องที่ไม่ดี
เรื่องที่ไม่ดีก็ถือว่าเราเป็นวิทยาทาน
เอออย่าทำตาม
ให้กับอาจารย์น้องๆนะคะ ก็อย่าทำตาม
เอาไว้ป้องกันไงฮะ
ใช่ไว้ป้องกันตัว
ตั้งใจเรียนดีกว่า
ใช่แล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยก่อนจะจากกันไปอยากให้พี่แทนกับพี่คัตโตะค่ะ ฝากผลงานล่าสุดหน่อยค่ะ
น่าแทนอะไรครับ
ผมแล้วกันครับ ก็หลังจากเรามีปล่อยเพลงชื่อว่าไม่ต้องขอโทษมานะครับผมตอนนี้เราจะมีเพลงใหม่ครับ
ใช่ค่ะ
ชื่อว่าใจอยากบอกรักครับลิปตา featuring กับ Room สามสิบเก้า นะครับ
โอ้
ถ้าใครเคยชอบเพลงอย่างอ่อนแอหรือว่าปฏิเสธอย่างไรเนี่ยเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ทุกคนน่าจะชอบ
สไตล์เดียวกันใช่ไหม
สไตล์เดียวกันครับแล้วก็
สไตล์แบบเด็กมัธยมอย่างพวกเรา
ใช่ เด็กมัธยมใช้ให้จีบกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากฝากไว้ด้วยแล้วก็เออเราจะมีอัลบั้มใหม่ครับชื่ออัลบั้มว่าลิปมันนะครับผม
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของเรื่องเล่าสาวสตรอเบอรี่แล้ว
วันนี้พวกเราก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองนะคะ พี่คัตโตะแล้วก็พี่แทนที่มาแชร์เรื่องราวประสบการณ์สมัยวัยเรียนกับพวกเราเนาะขอบคุณนะคะ
แต่ว่าความสนุกในรายการเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ จะเป็นอะไรนั้นกลับมาชมได้ในรายการ
Strawberry Cheesecake
Cheesecake.